สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับจูกุ้ยช่ายอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาชมต้นไม้ของเรานะครับเราสั่งใหม่มาอีกแล้วมีทั้งหมดสามต้นนะครับวันนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับต้นแรกของเราคือต้นกุ้งโกดนะครับกุ้งโกดติดด่างนะครับก็จะ มีความน่ารักนะครับเพราะได้ต้นเล็กมานะครับนี่นะครับ แล้วต้นต่อไปนะครับเป็นอีพิด่างขาวนะครับอันนี้ก็ ต้นเล็กนะครับนะครับก็ จะมีความด่างนิดนึงนะฮะแล้วต้นต่อมานะครับเป็นเงินไหลมาสามกษัตริย์นะครับหรือเงินไหลมา three king นะครับสาม king สาม เค อะไรนี่แหละครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะสามต้นนี้นะครับก็ยังราคาหลักร้อยอยู่นะครับแล้วใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ แล้วเช้าอีกวันนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องๆทั้งสามต้นกันนะครับนี่นะครับก็จะมีขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวนะครับแช่น้ำ ไว้นะครับหรือไม่แช่ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนก็ แบบนั้นนะครับ พอเปลี่ยนกระถางให้น้องเสร็จแล้วก็รดน้ำให้น้องสักนิดนึงนะครับให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาให้ชมต้นไม้ที่เราซื้อมาเหมือนเดิมนะครับแล้วใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องเราให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้ว